สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอิ่มอีกแล้วเนาะอีกแล้วนี่เหมือนทำบ่อยนะ ไม่ได้ทำบ่อยเลยคลิป วันนี้อิ่มจะพาทุกคนมาฝึกโยคะ คลายหลังคลายขานะคะ เพื่อให้รู้สึกสบายแล้วก็นอนหลับฝันดีในคืนนี้แน่นอนค่ะ ไปเริ่มฝึกพร้อมๆกัน เจอกันที่ Table Top ได้เลยนะคะ เรียงข้อต่อลงไปให้ดีค่ะ ข้อมือตรงกับหัวไหล่และเข่าตรงกับสะโพกไว้ ค่อยๆนะคะผสานลมหายใจสบายๆได้เลย หายใจเข้าสไลด์ตัวเปิดอกค่ะ ตามองไปด้านหน้า หายใจออกโก่งหลังสูบสะดือเก็บคางค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ทำซ้ำตามจังหวะลมหายใจตัวเองได้เลย หายใจออกโก่งหลังสูบสะดือเก็บคางค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ และหายใจออกยาว วันนี้เราจะพาฝึกกันไม่นานนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวไม่เกิน 15 นาทีค่ะ หายใจออกยาวค่ะ จากนั้นหายใจเข้าพาหลังกลับมาตรงกลางตั้งส้นเท้าขึ้น หายใจออกส่งสะโพกขึ้นไปสู่ down dog นะคะ ตอนอยู่ down dog วันนี้ขอเป็นหายใจเข้าเขย่งค่ะ หายใจออกกดส้นเท้าลงเบาๆนะคะ ลงเท่าที่ร่างกายเราไปได้ หายใจเข้าเขย่งค่ะ หายใจออกกดส้นเท้าลง ขออีกรอบนะคะ หายใจเข้าเขย่งค่ะ หายใจออกกดส้นเท้าลงแล้วย่อเข่าสลับข้างกันนะคะ ขวาซ้าย ขวาซ้ายแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรีบนะ ไม่เอาแบบนี้นะคะ ค่อยๆไป รู้ลมหายใจ รู้ความรู้สึกของร่างกายของเราค่ะ อึ๊บ จากนั้นหายใจเข้านะคะ เตะขาขวาขึ้นสู่ท้องฟ้าเลย อึ๊บ หายใจออกโก่งหลังนะคะ พาเท้าขวามาวางด้านนอกมือขวา ใครที่อยู่แค่นี้ ค่อยๆค่ะ กระดึบกระดึบเท้ามานะคะ จนอยู่ใกล้กับอยู่ด้านนอกมือขวาของเรา วางเข่าซ้ายลงก่อนได้ค่ะ มือซ้ายทำเป็นกำปั้นนะคะ ปักลงพื้น มือขวาจับที่หน้าท้องค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกโกยพุงของเราค่ะ ทวิสต์บิดตัว เปิดตัวมาทางด้านหน้า แล้วเหยียดแขนขวาขึ้นสู่เพดาน ไปต่อนะคะ ใครที่ไปได้ลองเหยียดขาซ้ายให้ตรงค่ะ ใครที่รู้สึกว่าโอ้ เท่านี้ก็ตึงๆแล้วนะคะ ครูขา ก็หย่อนขากลับลงไปค่ะ แล้วค้างท่าไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ อยู่กับลมหายใจของเราไว้นะคะ ขออีกหนึ่งลมค่ะ ลมหายใจเข้าถัดไปค่อยๆค่ะวางมือกลับลงมา อึ๊บ ลดเข่าซ้ายลง วางมือลงไปทั้งสองข้างให้มั่นคงนะคะ หายใจเข้าเปิดอกไว้ หายใจออกยกเท้าขวากลับไปทางด้านหลังค่ะ เจอกันที่ downward facing dog แล้วสลับด้านนะคะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้น หายใจออกโก่งหลังค่ะ พาเท้าซ้ายไปวางด้านนอกมือซ้าย วางเข่าขวาลงก่อนเซตท่ากันก่อนนะคะ มือขวาปักเป็นกำปั้นไปแบบนี้ มือซ้ายจับที่หน้าท้องค่ะ หายใจเข้ายืดเปิดอก หายใจออกโกยพุงค่ะ ทวิสต์ไปทางด้านหลังแล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นสู่เพดาน ใครที่เหยียดขาขวาได้ลองดูค่ะ ค้างท่าหายใจ หายใจเข้าให้ลึกไว้นะคะ หายใจออกยาวค่ะ อยู่กับลมหายใจตัวเองไว้นะคะ สายตาของเราอยากมองตรงๆไปทางด้านหน้าก็ได้ หรือจะมองตามมือไปก็ได้นะคะ จากนั้นค่อยๆลดมือซ้ายกลับลงมาค่ะ อึ๊บ วางเข่าขวาลงไป วางมือให้มั่นคง หายใจเข้ายืดเปิดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆนะคะ ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังเจอกันใน downward facing dog อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจไว้นะคะ แล้วเราไปกันต่อค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นเหมือนเดิม รอบนี้โก่งหลังนะคะ พาเข่าขวามาวางใกล้มือขวาค่ะ เท้าขวาใกล้ต้นขาซ้ายแล้วสไลด์นะคะ เท้าซ้ายไปด้านหลังตรงๆ Pigeon Sleeping Pigeon Pose นั่นเอง ดูท่านี้นิดนึงนะคะ สะโพกทั้งสองข้างคว่ำลงมาไม่เปิดออกนะคะ แล้วเราหันไปเช็คค่ะ ขาที่เหยียดตรงไปทางด้านหลังเนี่ย เหยียดลงไปตรงๆจากสะโพกของเราหรือเปล่านะคะ วางหลังเท้าลงไปได้เลย ขอนิดนึงกดปลายนิ้วมือไว้ค่ะ ลงพื้นหายใจเข้ายืดตัวเปิดอกเล็กน้อย หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไปทางด้านหน้านะคะ พักหายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ จังหวะที่เราหายใจเข้านะคะ หายใจเข้าให้ลึก พาลมหายใจเข้าไปทั่วร่างกายค่ะ เวลาหายใจออกละลายร่างกายทุกส่วนนะคะ ส่วนไหนที่ยังยึดเกร็งอยู่ ละลายเขาลงหาพื้นได้เลยค่ะ ใครที่ตึงสะโพกมากๆนะคะ สามารถหาหมอนมาลองก้นได้ หรือจะทำมือเป็นกำปั้น แล้ววางศีรษะลงแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ลมหายใจเข้าถัดไปพาตัวกลับขึ้นมานะคะ ตั้งปลายเท้าหลังขึ้น ปึ๊บ ยกตัวกลับมา มาเจอกันที่ Table Top ได้ค่ะ แล้วสลับด้านกันนะ รอบนี้เข่าซ้ายเจอกับข้อมือซ้าย ฝ่าเท้าซ้ายใกล้ต้นขาขวาค่ะ แล้วสไลด์ขาขวาไปด้านหลังตรงๆเลย ฮึบ ก่อนพับตัวลงไปหายใจเข้ากดปลายนิ้วมือดันอกเปิดอกขึ้นเล็กน้อยค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆพับตัวลงไปทางด้านหน้า ค้างท่านะคะ หายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ เหมือนเดิม เอาหมอนมารองก้นหรือบล็อกมารองก้นได้ ใครที่พับตัวลงแล้วตึงๆมากนะคะ ทำมือเป็นกำปั้นแล้ววางหน้าผากลงไปได้เช่นกันค่ะ ค้างท่าหายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้าให้ลึกไว้นะคะ และหายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าถัดไปพาตัวกลับขึ้นมาค่ะ เจอกันที่ Table Top ก่อนได้นะคะ แล้วหายใจออกส่งสะโพกขึ้นสู่เพดานใน Downward Facing Dog ค่ะ เมื่อกี้เรายืดขาทีละข้างเนาะ เราทำ Counter Pose กันนิดนึงนะคะ ค้างท่าอยู่ใน Down Dog ตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ เราจะกลับมาเป็น Symmetry อีกครั้งนะคะ ด้วยท่านี้ มือกว้างเท่าช่วงไหล่ เท้ากว้างเท่าช่วงสะโพก ทุกลมหายใจออกเรากดอกหาต้นขาอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วทิ้งศีรษะลงหาพื้น ค้างท่าหายใจสบายๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ขออีกหนึ่งลมนะคะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆวางเข่าลงมาที่พื้นค่ะ พานิ้วโป้งเท้ามาเจอกัน โก่งหลังเล็กน้อย หายใจออก ค่อยๆลดสะโพกไปหาส้นเท้าให้ได้ใกล้มากที่สุดเท่าที่ร่างกายของเราจะไปได้ในวันนี้นะคะ แล้วหายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมาค่ะ สไลด์ตัวเปิดอกในท่าวัวค่ะ หายใจออกโก่งหลังนะคะ หย่อนสะโพกไปหาส้นเท้าค่ะ หายใจเข้ามากลับขึ้นมาเป็นท่าวัวค่ะ สไลด์ตัวเปิดอก ตามองไปด้านหน้า หายใจออกโก่งหลังนะคะ กลับไปสู่ชายโพสค่ะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังและคลายความตึงกัน ขออีกรอบนะคะ หายใจเข้าลึกค่ะ และหายใจออกยาวค่ะ โก่งหลังไป ลดสะโพกลงไป แล้วค้างท่าหายใจในท่าชายโพสตรงนี้ สักครู่หนึ่งค่ะ ลมหายใจเข้าถัดไปยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งนะ ขัดขาเลยแล้วนั่งลงไปบนกระดูกรองนั่งของเราเหยียดขาทั้งสองข้างตรงมาทางด้านหน้าค่ะ ใครที่ตึงมากๆ เป็นคนที่ตัวตึงขาตึงหลังตึง ดูนะคะ ให้เท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกไว้ได้เลย สเต็ปถัดไปกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวเราไว้ค่ะ พร้อมแล้วหายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นแบบนี้ หายใจออกดันท้องน้อยไปหาต้นขานะคะ วันนี้ขอเอามือวางที่พื้นเลยค่ะ ไม่ต้องจับอะไรเลยนะคะ แล้วหายใจเข้ายืดตัวเปิดอกไว้คอสบายๆ หายใจออกดันท้องน้อยลงหาต้นขาเล็กน้อยค่ะ วันนี้ให้แรงเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราดันท้องน้อยหาต้นขาไว้นะคะ เราไม่ใช้แรง ปกติเราจะทำแบบนี้ได้เนอะ มันจะกลายเป็นแรงดึง วันนี้เราค่อยๆค่ะ ยืดขายืดหลังของเรา ทิ้งศีรษะลงสบายๆค่ะ ห้ามกลั้นลมหายใจนะ หายใจเข้าไว้ค่ะ ใครที่รู้สึกว่า โอ้โห มันเกินเลเวลดิฉันค่ะ ถอยกลับมา อยู่เท่าที่เราอยู่ได้นะ ไม่ต้องลงไปลึก ขออีกลมหนึ่ง หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกยาว แล้วพาตัวกลับขึ้นมาช้าๆนะคะ ผ่อนคลายสบายๆ หงายหลังเลย นอนหงายลงไปบนพื้นนะคะ กางแขนเป็นรูปตัวทีอยู่ในระดับหัวไหล่ของเรา อีกไม่กี่ท่าแล้วสบายๆค่ะ Legs up the wall นะคะ หายใจเข้ายืดขาขึ้นสู่เพดานค่ะ หายใจเข้ากระดกปลายเท้าไว้ แล้วหายใจออกค่อยๆเหยียดปลายเท้า งุ้มปลายเท้าลง หายใจเข้ากระดกปลายเท้าแล้วผลักฝ่าเท้าเข้ามา หายใจออกผลักฝ่าเท้าออกไปปึ๊บ แล้วงุ้มปลายเท้าลงค่ะ หายใจเข้ากระดกช้าๆ หายใจออกเหยียดไปค่ะ ปึ๊บ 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 หายใจเข้ากระดกค่ะ หายใจออกเหยียดไป ขออีกรอบเดียวนะคะ หายใจเข้ากระดก หายใจออกเหยียดค่ะ อึ๊บ หมุนนะคะ ข้อเท้าเล็กน้อย ลอยๆอยู่นั่นแหละ แล้ววางเท้ากลับลงไปที่พื้นค่ะ ท่าสุดท้าย Supine Spinal Twist นะคะ คลายความตึงของกระดูกสันหลังกัน ค่อยๆค่ะ ลดเข่าทั้งสองข้างลงไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆ twist บิดตัวมาอีกด้านหนึ่ง ใครรู้สึกว่าโหวันนี้ตึงคอมากเลย มองขึ้นท้องฟ้าได้นะคะ ใครที่อยากบิดมากขึ้นให้มองมาทางด้านขวาค่ะ แล้วค้างท่าหายใจตรงนี้สักครู่ค่ะ เข่าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะ ใครรู้สึกว่าหลังมันตึงๆ ลองยกหลังขึ้นมาแล้วกระจายหัวไหล่ลงพื้นอีกเล็กน้อยค่ะ ลมหายใจเข้าถัดไปยกเข่ากลับขึ้นมาค่ะ รอบนี้วางเข่าไปทางด้านขวานะคะ แล้วเรา twist บิดตัวมาทางด้านหลังค่ะ ไปทางด้านหลังนะ ค้างท่าหายใจค่ะ ลมหายใจเข้าถัดไปยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ กอดเข่าหาอกไว้นะคะ กลิ้งตัวซ้ายขวาค่ะ อึบ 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 จากนั้นค่อยๆวางเท้าลงไปนะคะ เท้ากว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อย แล้วพิงเข่าเข้าหากันค่ะ เป็น constructive rest วางมือหงายฝ่ามือขึ้นหาท้องฟ้านะคะ รับพลังงานที่ดีเข้าสู่ร่างกาย ค้างท่าหายใจตรงนี้สักครู่ค่ะ ใครที่รู้สึกว่าลมหายใจเริ่มเป็นปกติแล้วนะคะ ค่อยๆเหยียดขาลงไปที่ปลายเสื่อค่ะ แล้วอยู่กับลมหายใจของเรานะคะ ในชวาสนะหรือว่าท่าศพ ตรงนี้สบายๆได้เลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าพอแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกลับขึ้นมา ตะแคงตัวทางด้านขวาแล้วกลับขึ้นมาช้าๆ ใครที่ยังอยากอยู่ในท่านี้นะคะ อยู่ได้ตามความต้องการของตัวเองได้เลยค่ะ ใครที่พอแล้วนะคะ ค่อยๆกลับขึ้นมา ถูฝ่ามือเข้าหากันค่ะ เอามือไปอังที่ดวงตานะคะ ปึ๊บ ลดลงคอบ่าไหล่ ส่งพลังงานที่ดีนะคะ นวด ให้กับร่างกายของเราค่ะ พนมมือไว้ที่หว่างคิ้ว ขอบคุณครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดศาสตร์โยคะ มาจนถึงรุ่นเราในวันนี้นะคะ และขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาฝึกโยคะ กับครูอิ่มเพื่อผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายหลังขาและจิตใจไปด้วยกันในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างเต็มที่และหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณค่ะ